ครับพี่น้อง ตอนนี้เขาก็มาอยู่ต้นผักหวานแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผักหวาน กำลังสุกกำลังสิ เหมาะ
ต้นที่ดีที่สุดพันธุ์ที่ดีที่สุดในสวนครับ
ต้นที่ดี พันธุ์ที่ดีอ๋อพันธุ์ที่ดีที่สุดต้น
หน่วยงามครับหน่วยงามสมบูรณ์
เหมาะ
ยอดดี
ที่จะเอาไปเป็นพันธุ์แม่พันธุ์นะพี่เนาะ
ครับครับแม่พันธุ์ดูใบครับดูเบิ้งใบมันครับเนี่ยดูใบ
เอา
เบิ้งใบกับฝ่ามือ มันอาจจะปวดใหญ่ครับอันนี้ยังน้อยเลยนี่ครับนี่
เขาเอิ้นพันธุ์ใบใหญ่ป่ะพี่เนี่ย
คำใบใหญ่แล้วก็ยอดงามแซ่บครับอันนี้คือต้น
เออ
เอาจากแม่พันธุ์จากที่ต้นที่เห็นมานะครับ
แม่พันธุ์ในสวนเท่านี้เนาะ
นั่นแหละ แม่พันธุ์ในสวนแต่มันอุดมสมบูรณ์เพราะใส่ปุ๋ยเด้
เออ
ถ้าปุ๋ยคอกมันก็เลย มันนี่เม็ดนี่ผมก็เสียใส่วิชาตัวเบา <laughs> ขึ้นไปน้ำนี่มันง่ายๆครับเพราะว่าอาศัยต้นลำไยครับ
ครับ
ลำไยนี่ มันแตกงาแตกกิ่งเขาก็อาศัยต้นลำไยขึ้น เขาก็บ่ต้องอะไรมากมายครับมันลำไยมันมีงาอยู่แล้วบ่ล่ะมีงา
ขึ้นน้ำต้นลำไย
มีกิ่งแล้วก็เขาก็ เซฟความปลอดภัยได้
เอาบันไดบ่ครับเนี่ย บ่เอาบันได
บ่ต้องเอาครับเพราะมันไปน้ำงาลำไยแล้ว ผมก็เฮ็ดไว้ตั้งแต่พุ่นผมเตรียมไว้ว่า สักมื้อนึงเขาก็อาจจะ
ได้ใช้ประโยชน์นั่น
<laughs> ได้มาเก็บก็เลยเอาไม้มาทำเป็นรางล้านเนาะเพื่อความปลอดภัยนะก็เลยว่า ก็ค่อยขึ้นนะครับน้ำต้นลำไยสิล่ะ
อ๋อใส่กันไกลนี้ไปเลยบ่ครับ
อันนี้ใส่กรรไกรหนีบนะครับคือมันเป็นสิเป็นพวงในนี้มันแก่จัดแล้วนะครับนี่
อ๋อ
ดูพวงหนึ่งของมันนี่
ถือว่าสุกแล้ววะนั่นเถอะเหลืองแล้วเนาะ
สุกแล้วครับ
โอเค
รับเอาใส่กระเข่งไว้ อันนี้จงไว้จนมันฉ่ำกัน <laughs> จงไว้ถาพี่น้องจนมันฉ่ำเดี๋ยวผมจะเอาไปขึ้นเทิงพวงงามๆมาให้เบิ้ง อันนี้เอาพวงใกล้ๆกันมาให้เบิ้งกันนี่ วิธีตัดก็คือตัดนี่ ลงมือนะครับหน่วยมันใหญ่ครับเม็ดใหญ่ครับนี่ อุดมสมบูรณ์ที่สุดแล้วครับ
โอ้เป็นแต่แซ่บเนาะแต่หวานใช่ปะ
ครับกินได้อยู่แต่ว่า
เมา
มันก็เลี่ยนๆ เนาะเอาแบบนี้ ต้นนี้ มีต้นผูอยู่สองต้น ต้นแม่อยู่สองต้นครับต้นนี้
เออ มันสิตรงนี้ตรงทั้งผู้ทั้งแม่มันยังสิ
ครับ
มีลูกเนาะ
<laughs> งืดคือกันครับ
มีเกสรตัวผู้ตัวแม่ผสมพันธุ์กัน
งืดคือกัน ครับมันก็เป็น มันก็ขึ้นน้ำกิ่งมันนี่แหละครับกิ่งมัน
โอ้
ต้นนี้กระโดกนะครับนี่อันเดียวกันอันนี้ เดี๋ยวใส่เสือกแล้วล่ะบัดนี้เพราะว่าอย่ามันแตก อันนี้คือ มาเห็นนางล้านไว้ก้อนหนานี่แหละเพราะว่า
เออบ่ผูเด้อมันไม่นั่งร้านน่ะ
บ่ผูดอกครับเบิ้งอยู่เอามาเพิ่งเอามาลง ทายเห็นบ่เนาะกล้องเนี่ยเนาะ
อืมเห็นอยู่ดอกครับ
เดี๋ยวเด้อผมสิมัดก่อน เพราะว่าต้อง ย่อนเพื่อความปลอดภัยโอ้
โอ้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 
<laughs>
<laughs> มันสิได้ออกสะเก็ดข้าวเด้อ <laughs>
เดี๋ยว มัดให้ก่อนโอ้ยมัน
ข่าวนอกลูกสิว่าได้ ต้อง ทนุถนอมมาครับ
เพราะว่ามัน
แต่โยนลงมาเลยมันจะแตกแล้ว
บางครั้ง เฮาสิเฮ็ดเป็นคลิปที่ เอาไปถ่ายให้มันนั่นจังไดล่ะให้เอาไปถ่ายมันสวยงามๆสินะ
อืม
เฮาก็ต้องค่อยๆค่อยๆเฮ็ด
อ๋อมาเป็นพวงเลย มาเป็นพวงครับพี่น้องมาเป็นพวง
แต่ใจเย็นๆอันนี้ก็คือ วิธี อันนี้จงไว้ให้พี่น้องทั้งสารคามนี่เดี๋ยวนี้
อืม
<laughs> แต่ถ้าผู้ใดพี่น้องทั้งสารคามคือดีโพดดีแน่เถอะมุ
<laughs> ให้พี่น้องเทพมาเลยน้ำแน่
พี่น้องให้มาเลยกับต้อนคือกัน ผู้ใดมายามก็เป็นพี่น้องกันหมดนั่นล่ะวะ
อันนี้ฝากกันว่าพี่เนี่ย
อันนี้ฝาก
โอ้ขอบคุณครับ แต่ว่าถ้าขายในกิโลละ
200
โอ้ก็บ่ถือว่าแพงกิโลหนึ่งมันได้ ฮอด
150 160 เม็ดครับ
โอ
ปกติ้เขาขายเม็ดละ5 บาทถึง3 ถึง 5 บาทตรงนี้ครับ
ถ้าเป็นขายเป็นเม็ดเลยเต้
เขาจะไปเพาะเป็นถั่วงอกเบิ่งด้วยน่ะอ้าวเห็นบ่งามบ่นั่น้อ้าวเบิ่ง
อ๋อครับพี่น้องโอ สวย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 
ทายเบิ่งเลยนั่น
สวยครับสวยครับ
เอามาอีกยังบ่มืด
เอาอีกยื่นบ่ อีกเอาอีกสินะ
เอาให้มันหมดต้นนี้เลย
โอ้เอาอะไรแท้
อ้าวก็ฝากพี่น้องเนาะ
โอ้ยตอนพี่น้องไทยสารคามเตะ
ใส่เมืองเลยไทยมายามมือนี้ละ
เอาละ โอ้ยเนาะผมว่ามันคือจัง หมักไฟไป โอเคครับเรียบร้อย
ปกติต้องเอาเสือกใหญ่กว่านี้
โธ่นี่มันเป็นโล่เลยได้เนี่ย
อันนี้คือหมากมันใหญ่มันสมบูรณ์ครับตัวนี้
ครับ โอ้ย200เลยได้เนี่ย
ถือว่าขายถูกที่สุดแล้วครับนี่ สำหรับถูก
โอ้คนเขาเอากลางไปน้ำไปเตะ
กลางไปน้ำครับ
สั่งไปน้ำ
อันนี้โล 200หรือ250ผมยังเอากลางให้ ไปเอากลางออกละเครื่องนึงพุ่น
อืม
แล้วนี่ ขายเอาคุณภาพเขาไปแล้วเขาเจ้าก็มาซื้ออีก
อืม
เขาเจ้ามาเอาเขาเจ้าขายทั้งเน็ตครับเดี๋ยวนี้
นี่นะ
ถ้างอกนี่สงสัยเม็ดละ5 บาทบอกผมก็ไม่ได้ถามข้อมูลเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าให้ จงมาให้อีกเด้ออย่าเฝ้าขายเหมือนเด้อเพิ่นก็ว่าอยู่ ก็ให้เพิ่นไป โล200ก็จริงแต่ว่าแถมเพิ่นไปอีกสินะ
แจกเครื่องแถม
อันนี้คือ
โอ้โห
อันนี้เอาไปร่อนได้เลยไม่ต้องบ่มถ้ามันดิบๆเขาต้องไปบ่มนะครับนี่
อืมให้มันเหลืองให้มันสุกก่อนนะเด้
แต่ว่าช่วงนี้ สุกฉ่ำเลยก็คือ ว่าจำเป็นจะต้องบ่มเลยบัดนี้
ล้างได้เลย
โอ้ตายตายตรงไปแล้ว
ได้ เก็บได้ โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวนี้
อ้าว อ้าวเอาละบาดนี้
โอเคครับโอ้โห
ลองดูแต่ละพวงอ่ะ
ธรรมดาว่าธรรมดาครับ เอาละพี่เอาละ
แต่ปีหน้าสิบ่ได้จงไว้ต้นนี้อยู่ครับต้นแม่พันธุ์นี่ แต่ว่าต้นอื่นสิขายหมากสดมัน
เอาขายยังขายเป็นผักขายกินสิป่ะ
โอ้ยเอาไปยำครับยำผักหวาน
โอ้
เอาไปแกงอ่อมผักหวานเม็ดมันน่ะหมากผักหวานโอ้ย
อืม
ขายเท่าได ตลาดบ่มีหมดครับ
แต่ว่าขั้นขายในสี่สิบบ่ ได้ดีกว่าติ
ดีกว่าแต่ว่ามันทางอุ้ยมันก็ เฮาบ่มีเวลาต้องไปขายทั้งเน็ต
เออ
เฮากันเฮามีเวลาเฮ็ดผู้เฮ็ดให้ก็ คุ้มค่ากับเม็ดละ5 บาทพุ่นน่ะเขาเอาน่ะ เม็ดหนึ่ง5 บาท เฮ็ดเป็นถั่วงอกเด้
อืม
เขาร่อนเป็นถั่วงอกอะไรประมาณเส้นครึ่งเนี่ยเขาสิขายแล้วเขาสิแพ็คใส่ถุงใส่ถุงสุญญากาศ
โอ
ส่งไป้เลยครับ
บ่เป็นหยังติมันบ่หักติ
ส่งไปละ 30 เม็ดจังซี่
มันบ่หักติหักวะน่ะ
บ่เขาเฮ็ดโอ้ยเฮ็ดอย่างดีแพ็คอย่างดี
เออ
แพ็คซีลอย่างดีพุ่นน่ะ
อืม
เขาเฮ็ดส่งน่ะ แต่ต้องงอกให้เขาก่อนเหมือนถั่วงอกเนี่ย
อืม ครับพี่น้องขั้นตอนนี้เขาก็ได้เม็ดผักหวานมาเรียบร้อยแล้วเนาะจากต้นตัดสดๆลงมาเลย
ครับ สดๆเบิ่งพวงหนึ่งนะครับพวงหนึ่งมัน
เออ ขั้น
กิโลหนึ่งบ่ได้หลายเลยครับนี่คือสมบูรณ์ที่สุดเนี่ยครับหาบ่ได้แล้วแถวนี้ครับ
แต่ว่าขั้น
ผักหวานภูเขาก็ยังบ่ใหญ่ปานนี้ มันสิน้อยกว่านี้ครับ
ที่มันใหญ่มันสมบูรณ์คือมันได้ปุ๋ยบ่พี่
ครับน่าจะได้ปุ๋ยครับปุ๋ยคอกที่ลงใส่เนี่ยครับ
อืม ขั้นตอนต่อไปก็เขาก็สิไปล้างกันบ่พี่บัดนี้
ไปร่อนนะครับไปบีบซะก่อนบีบเอาหนังมันออกก่อนไปร่อนเนี่ยครับนี่ธรรมชาติเฮ็ดให้แล้วพวกนกมาแทะกินครับ
ไปล้างไปร่อน
พวกนกพวก
กระรอกกระแตนะ
ไอ้กระรอกกระแตมาแทะกิน มันจะเป็น
ล้าง แล้วก็
ล้างเอาเมือกมันออกแล้วไปพึ่งลม
อืม
2 ถึง 3 มื้อนะ2 มื้อ 2 คืนประมาณนี้แหละครับ
อืม แล้วค่อยไปเพาะในกระบะ
แล้ว ไปแช่น้ำจากคืนหนึ่งก็ได้ให้มันตึงเต็มทีว่าตัวใดที่มันจม
เออ
แน่นอนแหละตัวนั้นเนื้อมันแน่นทางในแน่นแต่ตัวใดลอยคือเอาทิ้งไม่ต้องไปเพาะนั่นแหละคือ
อืม พร้อมที่จะ งอก อืม จากมือที่เราเอาลงดิน จนมันเป็นหากถั่วงอกเนี่ยใช้เวลาโดนปานใด
หาก ประมาณเดือนหนึ่งครับแต่ที่มันแตกเดือนหนึ่งเนี่ยออกได้เลยครับเดือนหนึ่งประมาณเส้นครึ่งหรือ2
โอ้ อืมอืม
เส้นเดือนหนึ่งมันสิได้ประมาณนั้นครับ
อืม ครับ
แต่1 สัปดาห์นี่มันสิแตกแล้วมันสิแตกปุ๊
อืมเริ่มเห็นเริ่มสิเห็นรอยแยกแล้วเนาะ
เริ่มเห็นแล้วครับเริ่มเห็นรอยแยกครับแต่มันก็สิงอกมาเรื่อยๆงอกงอกงอกของมัน
ครับ อืม อืมแล้วก็เม็ดถั่วงอกนั้นไปปลูก
ครับเม็ดถั่วงอกเราไปปลูกคือ
อืม ถ้าเป็นเม็ดถั่วงอกเราก็คิดว่าร้อยละ90เลยเนาะ
90%แล้วครับ
ออกแน่นอน
งอกจาก2 เส้นนะครับให้มันจาก2 เส้นหรือเส้นครึ่งนี่ เราต้องการมองใดก็ไปปักหลังที่ผมบอกนะปักตรงไหนตรงไหนปักปักปัก
แล้วก็หักนั่น
ครับหากงอกเสียบลงแล้วก็เอาดินกบน้อยนึงครับนั่นแหละ
ที่มันงอกมาน่ะใส่ลงไปใน หูที่เขาเสียบ โอเคโอเค
คือ 100% แล้วครับ
โอ้มื้อนี้ได้ความรู้แล้วครับพี่น้องโปรดติดตามตอนต่อไปเนาะตอนที่เขาไปล่างเดี๋ยวก็สิล่างให้พี่น้องเบิ่งตอนพึ่งล่มก็สิพึ่งให้เบิ่งตอนเพาะจนมันเป็นหากถั่วงอกพี่น้องจะเห็นทุกขั้นตอนจนถึงการเอาลงดิน จนถึง มันงอกขึ้นมาแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเนาะแต่ว่าเป็นขั้นเป็นขั้นครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้ครับ
ครับใช้เวลา แต่ว่า 100% ครับ